พวกเรามีเบอร์มงคลใช้กันหรือเปล่า เบอร์ที่เราใช้อยู่เป็นเบอร์มงคลหรือเปล่า เลขมงคลเนี่ยมันหมายถึงเลขที่มีสิริ มีมงคล มีการดึงดูดสิ่งที่ดีเข้าหาตนเอง เลขมงคลเนี่ยนะ มันจะต้องมีความเป็นมงคลอย่างน้อย3จุด จุดแรกนะ จะต้องเป็นเลขที่ ไม่มี เลขเสีย เจือปนเลย ที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ แล้วเลขดีที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลในการดีด้วย คนบางคนบอกไปอ่านไปฟังอะไรมา ว่าเลขนู้นดีเลขนี้เสีย มันต้องมีเหตุผลประกอบด้วยนะ 2คือ นอกจากมีเลขดีแล้วนะ ต้องมีเลข ที่จะดึงดูด เอาสิ่งที่เราต้องการเข้ามา เลขเสน่ห์ก็ดึงดูดเสน่ห์ เลขทรัพย์สินเงินทองก็ดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภก็ดึงดูดโชคลาภ ความสำเร็จความยิ่งใหญ่บารมีก็ต้องดึงดูดมาตามความต้องการของเราไง มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะ ต้องการพลังจากเลขแบบไหน อย่างเรา จะไปซื้อเสื้อผ้าเรายังกำหนดว่าอยากได้รูปแบบไหนสีไหน ผ้าแบบไหนใช่ป่ะ 3อันนี้เป็นขั้นที่ลึกเข้าไปอีกนะ เลขนั้นเนี่ยที่เขาว่าดีอ่ะ มันก็ต้องดีอ่ะ แล้วเข้ากับดวงชะตา ของเราหมายถึงวันเกิดเรา แล้วก็ยังเข้ากับอาชีพ คือลักษณะที่เราจะต้องใช้ด้วย อ่ะ วันนี้เพื่อให้เห็นภาพอาจารย์ ยกตัวอย่างมาเลย เบอร์นี้นะ 065-864-9529 มาดูองค์ประกอบของเบอร์กัน อย่างที่อาจารย์บอก ถ้าบอกว่าเลขดี มันก็ต้องมีเหตุผลว่าดียังไง ถ้าบอกว่าเลขเสียก็ต้องบอกว่ามันเสียยังไง อันดับแรก เราไม่นับศูนย์ตัวแรก ไม่นำมาพิจารณาเพราะว่าเป็นตัวแทนคลื่นสัญญาณ แต่ตั้งแต่เลขแรกที่มาเลย 65 นั้นเป็นเลขที่เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญา เพราะ 6 แปลว่าเงินทรัพย์สินจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ 5 แปลว่าความน่าเชื่อถือหลักการ แล้วก็ความหนักแน่น ความมีภูมิความรู้ นั้น 6 กับ 5 อยู่กันน่ะที่ว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาก็คือได้เงินจากสติปัญญาแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ร่ำรวยในระยะยาว ดังนั้นเนี่ย บางคนเขาเรียกว่าเป็นเลขเศรษฐีเลยก็ว่าได้ 65 นะ ต่อมา 86 หลายคนกลัว อาจารย์เคยไปเห็นคนที่กลัวเลข 8668 กันมากเลยนะ เพราะไม่รู้ไงว่ามันมีคุณอนันต์ไปมองแต่โทษมหันต์แน่นอน 86 เนี่ย มันทำให้ได้เงินง่ายได้เงินเร็ว แล้วก็มีเสน่ห์แล้วเสี่ยงโชคดีสุดๆ ส่วนได้เงินมาแล้วเนี่ย เราจะเก็บอยู่หรือไม่ เราอ่ะจะสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการบริหาร เอาอย่างนี้แล้วกัน อาจารย์เปรียบเทียบนะเลข86ที่มันมีคุณวิเศษนะแน่นอนไอ้เรื่องเสน่ห์แรงนี่ไม่เป็นอันถกเถียง ใครที่มีเลข86อยู่ในครอบครองเนี่ยคนเหลียวหลังจนคอเคล็ดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่86เนี่ยที่หลายๆคนกลัวอาจารย์เคลียร์ให้เลย เขาบอกอะไรนะจะลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสกามารมณ์จะใช้เงินใช้จ่ายสิ้นเปลือง แต่มันได้เงินง่ายไง เราก็ไปบริหารสิ ถ้าคนที่ปฏิเสธเลข8668นะ ถ้าให้อาจารย์พูดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ให้เงินเลยล้านหนึ่ง เอาไหมนะ เราอะ ได้เงินง่ายอะ แต่เรามีหน้าที่แค่ เก็บรักษาเงินหรือว่าบริหารเงินให้ได้ไง คนที่ปฏิเสธเลข8668อะ คือคนที่ปฏิเสธเงินเนี่ย เพราะกลัวว่าจะเก็บเงินไม่อยู่ไง ทำไมเราไม่คิดว่าเฮ้ยเราเอาเงินเข้ามา เราได้เงินง่ายได้เงินเร็ว เสี่ยงโชคก็ได้เงินแล้วเราไป ป้องกันไปรักษาโดยการรู้จักเก็บรู้จักใช้ ดังนั้นคนที่กลัวเลข8668คือคนปฏิเสธเงินคือคนไม่อยากรวยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ไปใช้เลขที่ได้เงินน้อยๆก็ได้ได้เงินยากๆก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เคลียร์ให้เข้าใจก่อน ว่า86คือเลขได้เงินง่ายได้เงินเร็ว และรู้จักบริหารใช้นะ รู้จักที่จะเก็บหอมรอมริบนะมันก็ร่ำรวยได้ คนได้เงินจากหวยคนได้เงินจากเสน่ห์ใช้เลขนี้ ต่อมา649ที่ประกอบอยู่ในเบอร์นี้นะที่พูดทั้งหมดเลยนะมันประกอบอยู่ในเบอร์นี้นะ คือเลขที่ มีวาจาสิทธิ์แล้วได้เงินจากการพูดการเจรจาการค้าขายการคิดสร้างสรรค์ในการ พูดหรือแสดงออกทุกทาง มันคือเลขที่พูดแล้วได้เงินได้ทองมันคือเลขที่ เวลาเอ่ยปากออกไป ใครก็เชื่อก็ฟังก็ให้เงินให้ทองก็ตกลงเจรจากับเรา เซเยสกับเรา นะมั่นใจในตัวเราทำตามที่เราร้องขอทำตามที่เราชี้นำทำตามที่เรายื่นข้อเสนอไป และเลขที่มีเสน่ห์อย่างร้ายแรง529อาจารย์จะบอกว่าภาพรวมของ เบอร์นี้นะ มันจะสะท้อนความมีเสน่ห์ แล้วก็เย้ายวนใจ มากๆหลายๆจุด มันทำให้ได้เงินง่าย จากการมีเสน่ห์ มันทำให้ได้เงิน จากการที่เรามีความอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนโยน คนหลงรัก แต่เราห้ามไปหลงมัวเมานะ เราต้องรู้ว่าเบอร์ลักษณะแบบนี้นะ มันเป็นเบอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากมีเสน่ห์มีเมตตาเอาไปเงินเอาไปค้าขายเจรจาหาเงินหาทอง ถ้าใครจำเป็นต้องสวยและรวยมากก็ใช้เบอร์นี้ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย เบอร์นี้นะเป็นตัวอย่างเป็นความรู้ว่าใครมีเลขดังต่อไปนี้เท่ากับได้ครบชุดเลย ทั้งความมีเสน่ห์และความมีเงินทอง ส่วนใครอยากครอบครองเบอร์นี้ซึ่งมีเบอร์เดียว พิมพ์999 บาท เป็นเจ้าของได้เลยนะ999 บาทมีเบอร์เดียวคนเดียวเท่านั้น